มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคนใหม่ คุณโจโมและคุณหลินเฟิงครับ ทำไมอยู่ๆคุณโจถึงแต่งงานรอบสองล่ะ บริษัทในเครือคุณโจทำเป็นธุรกิจขนาดกลาง เสียดายที่คุณนายใหญ่เสียชีวิตเร็วไปหน่อย ทิ้งไว้แค่ลูกชายกับลูกสาว สองคนนั้นน่าจะเป็นลูกคุณโจสินะ โจเฉิงเจ๋อ โจหยางลู่ หน้าตาดีทั้งคู่เลยเนาะ เอ๊ะ แต่ฉันได้ยินมาว่ามีลูกสาวอีกคนนะ เธอก็ว่าไป ฉันไม่เห็นเคยรู้เลย เธอดูสิ เจ้าสาวอายุไม่ใช่น้อยๆ เธออาจจะมีลูกมาแล้วสักคนสองคนก็ได้ จริงเหรอ แสดงว่าบ้านนี้ไม่ยอมเปิดเผยความจริงสินะ น่าจะเป็นเรื่องภายในละมั้ง ในเมื่อเขาไม่อยากบอกเรา เราก็อย่าไปยุ่งเลย <laughs> กู้เสี่ยวเฉิง ทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะ ฉันบอกเธอกี่รอบแล้วว่าที่แม่เธอแต่งงานกับพ่อฉันได้ ก็เพราะบุญเก่าเท่านั้นแหละ ถ้ายังอยากให้แม่เธอมีความสุขดีแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ แล้วอย่าให้ใครเห็นหน้าเธอ ฉัน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ จะโจเฉิงเจ๋อ ระวังตัวหน่อย อย่าทำตัวมีพิรุธ จำไว้ให้ดีว่าในเมื่อแม่เธอแต่งงานกับพ่อฉันได้ ก็ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดว่าหล่อนมีเธอเป็นลูกสาว อืม ฉันรู้แล้ว พี่จะไปช่วยมันทำไม ปล่อยมันไปสิ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ ไปกันเถอะ ฉันไม่มีทางลืม วันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว ว่านับตั้งแต่วันนั้น แม่ฉันก็กลายเป็น คนอื่น สี่ปีต่อมา กริ๊ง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 วันนี้ฉันมีนัดสัมภาษณ์งานที่ธนาคารอู้ซือ อู้ซือเป็นธุรกิจที่เติบโตมาเปิดรับพนักงานใหม่เพียงห้าคนจากผู้สมัคร หนึ่งพัน คน คนที่เข้าตากรรมการ สิบ คนเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ ฉันนี่โชคดีจริงๆ เพิ่งเรียนจบก็ได้สัมภาษณ์เลย ติ้งตอง เสี่ยวเฉิงเป็นยังไงบ้างลูก สบายดีค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง วันนี้ในสี่ปีต่อมา ฉันจะไม่จมอยู่กับอดีตอีกต่อไป ฉันจะทำชีวิตตัวเองให้ดี